เตรียมตัวกลับบ้าน โอ้ย ผม ทรงผม ไม่ต้องถามถึงทุกคน วันนี้เจ็บเข่าเลยข่อยแม่ ขึ้นแต่ขั้นไดหลายๆ บ่ไหว เฮ้ย นี่ล่ะ มื้อใดสิเป็นเจ้าของเองนี่ <laughs> คิดคือกันบ่ทุกคน มาเฮ็ดงานเมืองนอกไหม เฮ้ย ไปละทุกคน ทำงานเสร็จก็กลับบ้านเรานะคะ กะต่าข้าวเบิ่งเอาโลดนี่ กะต่าข้าว แต่บ่ได้มีข้าวสักอันดอกทุกคนเอ้ย บ่มีแนวกินพร้อมละทั้งในนี่ ข้าแต่เมื่อยหลายๆ กินได้แต่น้ำมื้อนี่เบิดมื้อเลย ผู้อื่นเขามีข้าวมีน้ำมาเขาก็สบายอยู่ละ แต่ว่าเจ้าของนี่ติ กินไม่ได้ค่ะ กินไม่ลงเลย ปัญหาหนักของเราเลยแหละ วันนี้น่าจะได้ไปแช่ แช่น้ำก็บ่ได้อีก มื้อตื่นแต่เดึกอีกทุกคนค่ะ งาน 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 ไป แล้วเจอกันนะคะทุกคน ไปแล้ว บ่ไหวแล้ว